ถามนิดนึง ช่วงสงกรานต์นี้เรา ยังเปิดอยู่ไหมครับ
เปิดครับ เปิดทุกวันครับผม
อ๋อนะต่อร้านนี้ได้นะครับ เบอร์โทรนี้นะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรแล้วกันนะครับ ครับนะครับผมขอบคุณครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูรายละเอียดอีกทีนะครับ คือคร่าวๆร้านนี้ก็จะมีประมาณว่า เดี๋ยวผมให้ดูด้านหน้านะครับ เดี๋ยวให้น้องเข้าเสร็จก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลำโพง บลูทูธนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธนะครับสำหรับ ลูกค้าที่ ชอบ ตู้ลำโพงเคลื่อนที่นะครับคือไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรมากมายนะครับ มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับตัวนี้ก็จะเป็นลำโพงเชื่อมต่อแนวบลูทูธนะครับ ลำโพงตู้คู่นะครับหรือว่า ชุดเครื่องเสียงที่เป็นแนวกลางแจ้งนะครับ ร้าน แซด พี ก็จัดเต็มนะครับร้านนี้ เดี๋ยวค่อยมาดูรายละเอียดนะครับ เนี่ยครับด้านในนะอันนี้อันนี้เป็นล็อตแรกนะครับ มีทั้งมิกเซอร์นะครับ power amp อ่า power mix นะครับ pre-cross นะครับเครื่องขยายต่างๆชุดพร้อมเปิดนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็มาดูโปรโมชั่นดีๆจากร้าน
หอบใจโซโซ มาวัดตะโกกราบหลวงพ่อ
ติดซะแล้ว <laughs> เอาใหม่เอาใหม่
พ่อรวย การเงินมันติด ชีวิตมันป่วย ตัวช่วยไม่มีเลยพ่อ ลูกมันคนจนขาดคนจริงใจความหมายไม่พอ นับวันยิ่งจนแท้นอ ขอพรหลวงพ่อช่วยที อำเภอภาชีอยุธยามุ่งมาด้วยใจ พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่ สานต่องานเต็มที่ อยู่ก็ร่มเย็นเบิ่งก็งามตามมหา เจดีย์เป็นศูนย์รวมใจภาชี
โอเค
เป็นบุญที่ลูกได้มา
ครับผมก็สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้มาอยู่แถว มีนบุรีนะครับ ตรงนี้เป็น ทางเข้าตลาดมีนบุรี ฝั่งโน้นก็เป็น ตลาดมีนบุรีเก่านะครับ ตรงนี้เป็นมีนบุรี ใหม่นะ คือผมจะมารีวิวร้านเครื่องเสียง ร้านของเจ๊หงนะครับ อยู่ตรงตลาดมีนบุรีนะครับ ก็ไม่ได้มา อัปเดตนานแล้วนะ แต่ก็มาหลายครั้งแล้วครับ ถ้าท่านใดรับชมคลิปเก่าๆนะครับ ก็จะรู้ว่า ผมมารีวิวร้านเจ๊หงหลายรอบนะครับ เป็นร้านจำหน่ายเครื่องเสียง ตู้ลำโพง พี เอ นะครับ เครื่องเสียง กลางแจ้งต่างๆนะครับ ตู้ลำโพงบลูทูธนะครับ รวมถึงอุปกรณ์ในการ ดนตรีนะครับ กีตาร์นะครับ มือสอง มือหนึ่ง มีหมดนะครับ เครื่องเสียงต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็น ตลาดมีนบุรีนะครับ ตลาดมีนบุรีก็เป็น แหล่งรวมสินค้า แทบทุกชนิดนะครับ โดยเฉพาะเสื้อผ้านะ ของใช้แบตเตอรี่นะครับ ผม จะเข้าทางไหน เดี๋ยววันนี้ก็ตามมาดูนะครับ ร้านเจหงก็อยู่ใน ซอยปลาทอง หนึ่งนะครับ ปลาทองหนึ่งนี่อยู่ตรงนี้เอง นะ อยู่ตรงข้ามกับ ฝั่งตรงข้ามกับร้านทอง เพชรทองดีนะครับ นี่ ปลาทองหนึ่งนะครับ อยู่ตรงนี้นะ นี่ เห็นไหม นี่นะครับ ร้านเจ๊หงนะ ขออภัยนะครับ อาจจะ อุปกรณ์ผมไม่ค่อยโอเค เนี่ยครับ ร้านเจ๊หงนะครับ ครับผมร้านเจ๊หงก็อยู่ฝั่งตรงข้ามกับร้าน อ่าห้างทอง เพชรทองดีเยาวราชนะครับ คือฝั่งโน้นนะ แต่ ล็อตแรกนะครับ ร้านนี้ อ่าปลาทองหนึ่งครับ แล้วก็ซอยปลาทองสองนะครับ คือชื่อร้านจริงๆก็ แซด ที Electric Sound นะครับนี่อันนี้คือชื่อร้านนะครับ ก็ อ่า มาอัปเดตวันนี้ก็เพื่อที่จะ เชิญชวนทุกท่านนะครับสำหรับท่านที่อยากได้เครื่องเสียงนะครับ ก็ช่วงนี้ก็จะเข้าสู่ เดือนแห่งเทศกาลสงกรานต์นะครับ ก็คือ เดือน เดือนเมษายนนะครับ สำหรับท่านที่อยากได้เครื่องเสียงนะครับ ไปจัดปาร์ตี้นะครับ รื่นเริงในช่วงสงกรานต์นะครับ ก็แนะนำให้มาเลือกซื้อที่ ตลาดมีนบุรีนะครับ ครับก็มีให้เลือกหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลำโพงบลูทูธนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ตัวเล็กตัวน้อยนะครับ รวมถึงเครื่องเสียงแนว พี เอ นะ คุยได้นะ เดี๋ยวถามนิดนึง ช่วงสงกรานต์นี้เรา ยังเปิดอยู่ไหมครับ
เปิดครับเปิดทุกวันครับผม
อ๋อนะต่อร้านนี้ได้นะครับ เบอร์โทรนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรแล้วกันนะครับ นะครับนะครับ ผมขอบคุณครับ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูรายละเอียดอีกทีนะครับ คือคร่าวๆร้านนี้ก็จะมีประมาณว่า อ่าเดี๋ยวผมให้ดูด้านหน้านะครับ เดี๋ยวให้น้องเข้าเสร็จก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลำโพง บลูทูธนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธนะครับสำหรับ ลูกค้าที่ ชอบ ตู้ลำโพงเคลื่อนที่นะครับคือไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรมากมายนะครับ มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับตัวนี้ก็จะเป็นลำโพงเชื่อมต่อแนวบลูทูธนะครับ ลำโพงตู้คู่นะครับหรือว่า ชุดเครื่องเสียงที่เป็นแนวกลางแจ้งนะครับ ร้าน แซด ที ก็จัดเต็มนะครับร้านนี้ เดี๋ยวค่อยมาดูรายละเอียดนะครับ เนี่ยครับด้านในนะอันนี้อันนี้เป็นล็อตแรกนะครับ มีทั้งมิกเซอร์นะครับ power amp อ่า power mix นะครับ pre cross นะครับเครื่องขยายต่างๆชุดพร้อมเปิดนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็มาดูโปรโมชั่นดีๆจากร้านเขานะครับ ก็ให้ทางร้านแนะนำนะครับแนะนำสินค้าคือช่วงนี้ใกล้สงกรานต์แล้วมีโปรโมชั่นอะไรดีๆบ้างครับ
อ่าช่วงนี้มีโปรโปรโมชั่นต้อนรับสงกรานต์นะครับ
ครับผม
ช่วงนี้นะครับถ้าลูกค้าจัดชุดนะครับที่ว่าราคา
อืม
หมื่นสามพัน ขึ้นนะครับ จะมีโปรโมชั่นแถมไมค์สายให้หนึ่งตัว แล้วก็จะมีราคาพิเศษช่วงต้อนรับสงกรานต์
อืม ครับผมคือช่วงสงกรานต์นี้เราก็จัดโปรดีๆไว้ต้อนรับลูกค้านะครับ
ครับผม อ่าครับผมใช่ครับผมมีตัวเลือกหลากหลายให้ลูกค้าได้รับชม
ครับผม
ครับผม
เดี๋ยวเดินเดินข้างในก่อนนะครับ
ก็ ครับผม ตอนนี้นะครับก็จะมี ราคาจัดชุดโปรโมชั่นนะครับ ราคา ชุด สิบห้า นิ้ว
ตัวนี้สิบห้านิ้วนะครับ
อ่าครับผม สิบห้า นิ้วเป็นตู้มาตินนะครับ
ตัวนี้เป็นสูตรมาตินนะครับ
ครับผม
คู่หนึ่งนะครับ
หนึ่งคู่ครับ พร้อม power พร้อม power พร้อมปี และก็เสียงกลาง สิบสอง นิ้ว
นะครับเสียงกลางคู่หนึ่งนะครับสิบสองนิ้วแหลมแหลมแหลมปักแต่
ครับผม แหลมปากแต่นะครับมา
แหลมปักแต่นะครับคู่หนึ่ง
ครับผม ชุดนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย แถมฟรีไม้สายอีกหนึ่งตัวนะครับ
อ๋ออันนี้อันนี้คือแถมแถมไม้สายด้วยนะครับชุดนี้สิบห้านิ้วแล้วก็กลางสิบสองนะครับ
อ่าครับผม ครับผม ครับผม แล้วก็มีขาตั้งให้อีกหนึ่งคู่
อ๋ออ๋อ
ราคาจัดชุดโปรโมชั่นพิเศษเลย
อ๋อตัวนี้ขาพร้อมขาตั้งนะครับ
ครับผม พร้อมขาตั้งตู้เลย ครับผม
ตัวนี้หมื่นสามเท่าไหร่นะครับ
อ่าหนึ่ง หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย
ครับผม
ครับผม อ่า แล้วก็จะมีเป็นชุด สิบสอง นิ้ว พร้อม power mix
อันนี้สิบสองนิ้วนะครับ
ครับผม
อันนี้ เป็นสูตรอะไรนะ
เป็นสูตร เทอร์โบครับ
เทอร์โบนะครับสิบสองนิ้วนะครับ
ครับผมสิบสอง นิ้ว พร้อม power mix
เพราะว่ามีตัวหนึ่งนะครับของซาวเบสนะครับ
ครับผม นะ และก็เสียงกลาง สิบ นิ้ว
เสียงกลางสิบนิ้วนะครับแหลมปากแต่นะครับ
ครับผม
ชุดชุดนี้เท่าไหร่นะ
ชุดนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่ สองพันเก้าร้อย ครับ
หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยนะครับก็
อ่าครับผม
อืม
ราคาพิเศษกันไปเลยครับผมช่วงนี้ ลดราคา
ครับผม
ต้อนรับสงกรานต์ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาฟังเสียงนะครับนะ
อ่าครับผม
เดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวค่อยมาฟังเสียงกัน
แล้วก็ จะมี ตู้ตัวใหม่เป็นตู้แขวนสิบสองนิ้ว
อ๋อนี่นี่ตู้
อ่า
ตู้แขวนนะครับลาเล่นะครับ
อ่าครับผม
อย่างสวยเลยนะครับ เดี๋ยวอันอันนี้คู่เท่าไหร่ครับ
อันนี้
อ๋อ
พร้อมชุดแขวน
อุ้ยขอโทษ
อยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย ครับ
พร้อมชุดแขวน
อ่าหนึ่งคู่พร้อมชุดแขวน
ก็คือหนึ่งคู่นี้ใช่ไหม
อ่าครับผม
พร้อมชุดแขวนให้เลย
ใช่ครับเป็นปากสิบสองนิ้วของ เอ็น พี อี
โอ้โหของแบรนด์ของ
อ่า
เอ็น พี อี เลยนะครับ
อ่าครับผม
ครับผม นะครับ
จัดให้พิเศษต้อนรับสงกรานต์
นะครับอันนี้ เดี๋ยวผมถ่ายภาพให้ดูนะครับ ตัวนี้คู่ละเท่าไหร่นะครับ
คู่ละ เก้าพันห้าร้อย ครับ
พร้อมอุปกรณ์
พร้อมอุปกรณ์ชุดแขวน
นี่ครับ เป็นดอกของ เอ็น พี อี นะครับ
อ่า
นะฮะ โอ้ร้านนี้คือว่า
ครับผม
จัดเต็มจริงนะครับ
อ่าจัดให้พิเศษเลย
หรือว่าเราต้องการอุปกรณ์เสริมต่างๆก็มีใช่ไหม
มีครับมีอุปกรณ์ให้คุณลูกค้าได้เลือกสรร ครับผมพร้อมบริการ
เหมือนเหมือน เหมือนมีไฟ
มีไฟ
ไฟเวทีไฟอะไรก็มีนะ
เวทีครับผมไฟพา
ไฟพานะครับมีไฟพาไฟเวที
อ่า
งานเวทีงานปาร์ตี้นี้ต้องมาเลยใช่ไหม
อ่าครับผมได้เลยครับมีพร้อมบริการทุกอย่างเลย
ผม
ทั้ง power mix และ mix ใบ
นะครับ
อ่า
คือ mix ใบเราต้องไปผ่านอะไรบ้างครับ mix ใบ
อ่าถ้าเป็น mix ใบนะครับต้องใช้คู่กับ power
อื
power หรือว่า
ม
amp นะครับ
เพราะว่ามันไม่มีมัน
อ่าช่วยในเรื่องเสียงไมค์
อ๋อนะครับ
ครับผม เรื่องเอฟเฟกต์อะไรประมาณนี้
แต่ว่าถ้าเป็น power mix ก็จะมีแอมในตัว
ก็คืออ่ามีแอมในตัวครับสามารถต่อลำโพงได้เลยครับผมที่ร้านมีพร้อมบริการให้ทุกอย่างเลย
อ๋อนะครับอันนี้คือ อืม ครับผมเพราะว่าบางคนถามว่า mix ใบกับไม่ใบมันต่างกันยังไงไง
อ๋อครับผมใช่
อ๋อ mix ใบก็คือแบบต้องมี power
ต้องมี power ใช่ครับผม
อ๋อนะครับ ครับอันนี้อันนี้คือ
อ่าเป็นพวก power mix ครับอันนี้จะเป็นโซน
power
power mix
power mix ต่างๆนะครับ
ครับผม
เอ่อยัง
สำหรับลูกค้าต้องการเล่นตัวเดียวจบครับผม
ครับผม
อ่า
ยังยังยังเบสเรามีตั้งแต่สิบสองนิ้วเหรอ
อ่าครับผมตัวตู้ sub bass นะครับมีตั้งแต่สิบสองนิ้วขึ้นไปนะครับสิบสองนิ้วสิบห้าและก็สิบแปดนะครับ
อืม แปดนะครับ
อ่าพร้อมให้บริการให้ลูกค้าเลย
แล้วก็เราถ้าเราอยากได้ไม้อัดแท้เราก็ต้องคุยกับทางร้านก่อน
ครับผม ถ้า อ่าครับผมแต่ตอนนี้ทางร้านมีมีพร้อมครับ
อ๋อมี
เป็นตู้สิบห้านิ้วไม้อัดแท้ตอนนี้แบรนด์มาใหม่ครับเป็นของ
ครับผม
เอส เอ นะครับ
อ๋อนี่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 
อ่า
นี่นี่ของ เอส เอ เลยนะครับ
ชาวเครื่องเสียง
อืม
รู้จัก
รู้จักเลยถ้าแบรนด์นี้นะ
อย่างดีเลยใช่แบรนด์นี้ครับ
เป็นไม้อัดเลย
เป็นไม้อัดแท้ครับ
มีทั้งออเดอร์หกมีทั้ง
กระแทกข้างครับใช่
เอ่อกระแทกข้างอันนี้อันนี้อันนี้กระแทกข้างนะ
อ่าเป็นกระแทกข้างครับสิบห้านิ้วโครงหล่อนะครับ อ่ามีพร้อมให้บริการเลยครับผม
อันนี้อันนี้ก็จะเป็นออเดอร์หก
อันนี้จะเป็นออเดอร์หกครับ
ออเดอร์หกนะครับ
ครับผม
ก็ถือว่าทางร้านมีครบเลยเนี่ยนะ
มีครบเลยครับผม
เออเป็นแบรนด์ของเนี่ยถ้าถ้า
เอสเอ นะครับ
เครื่องเสียงนี่ต้องรู้เลยนะเนี่ย
อ่า ครับผม
นะครับแบรนด์นี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของ เอ็น พี อี
ครับผม ตู้คาราโอเกะสำหรับห้องอาหารร้านอาหารเราก็มีบริการให้ครับ
อืมมีครบนะครับคือถ้าลูกค้าอยากสั่งอะไรนี่ก็คือได้เลย
ใช่ มี มีพร้อมบริการเลยครับ
มีพร้อมบริการนะครับ
ใช่
จัดเรื่องจัดส่งยังไงครับมี
อ่าเรื่องจัดส่งนะครับ ขึ้น อ่า อย่างทางร้านนะครับ ก็มีบริการรถจัดส่งให้ แต่ค่าจัดส่งลูกค้าเป็นคนออกนะครับ
อืมหมายถึงถ้าส่งไกลๆมีไหมลูกค้าสั่ง
มีครับ มี มี มีต่างจังหวัดก็มีครับส่วนมากลูกค้าเขาก็จะออกค่ารถให้อะไรอย่างเงี้ยเราก็มี
อ๋อ ครับผมอืมครับผมนะ
จัดส่งให้ได้
อันนี้ก็จะเป็นตู้พวกเครื่องเสียงนะครับ
ครับผม
เป็นตู้เป็นตู้พร้อมดอกนะ
เป็นตู้ทั้งพร้อมดอกครับ และก็ตู้เปล่าก็มี
อืมนะครับ
มีพร้อมให้บริการเลย
ครับผมหรือว่าจัดชุดสำหรับงานปาร์ตี้สังสรรค์ในช่วงสงกรานต์นะครับ
ครับผม ใช่
หรือเราจะเอาเอ่อชุดที่เราจัดสำเร็จรูปไปแล้วตัวนี้นะครับ
ก็มีนะครับ อ่า อย่างพวก
อันนี้อันนี้เป็นพวก
เป็น Amplify ครับ พวกนี้เราก็มีพร้อมให้บริการ สำหรับลูกค้าต้องการเล่นตัวเดียวจบก็มี
อันนี้คือเขาเรียกว่าเขาเรียกแอมแอมขยายแอมหน้าลายอะไรพวกนี้ใช่ไหม
เป็นแอมขยายครับ อ่าครับผม ใช่
นะครับ
ครับผม อย่างพวกนี้เราก็มีรับประกันสินค้าทุกอย่างเลยครับ
ครับผม
ไม่ต้องกลัวเลยซื้อกับทางร้านเรา
มีสินค้ามีรับประกันนะครับ
อ่าครับผม
เอ่อลำโพง
ทั้ง
เชื่อมต่อบลูทูธ
มีตู้ลำโพงบลูทูธสำหรับพกพา
อืม
อ่า ครับผม พวกนี้ก็จะมีแบตในตัว มีพร้อมเหมือนกัน
อันนี้สำหรับพวกปาร์ตี้ที่ไม่ต้องการไฟใช่ไหม
ปาร์ตี้ใช่ ไม่ต้องการ ไม่ต้องการอ่า
คือชาร์จแบตไปแล้วก็ใช้ได้เลยใช่ไหมอ๋อ
ครับผมใช่ จะมีแบตในตัว
อันนี้ร้องเพลงนะครับ ช่วงสงกรานต์นะครับ
ครับผม
เดี๋ยวทางร้านให้ฟังเสียงนิดนึงนะครับ ตรงนี้
อ่าครับผม ก็อย่างนั้นเราลองเป็นชุด หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยก่อนละกัน
อันนี้ชุดหนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงนะครับ
อ่าครับผม
ดอกสิบห้านะครับผม เอาเพลงที่มันอันนะครับ อันนี้ก็เป็นโปรโมชั่นดีๆจากทางร้านนะครับ ก็คือ เอ่อซื้อครบหนึ่งหมื่นสามพันจะมีไมค์แถมให้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ดอกสิบห้านิ้วนะครับ แล้วก็เสียงกลางสิบสองนะครับ แหลมปากแต่นะครับ เอ่อ ปีคอร์สหนึ่งตัวแล้วก็ power หนึ่งตัวนะครับ พร้อมขาตั้งนะครับตัวนี้ หรือจะเป็นชุด เอ่อไลอาเล่สิบสองนิ้วนะครับ ตู้แขวนนะครับ พร้อมอุปกรณ์นะครับ ตัวนี้ก็สนใจติดต่อทางร้านได้นะครับ งานปาร์ตี้สังสรรค์ในช่วงสงกรานต์นี้ไม่ไม่ควรพลาดเลยนะครับนี่ อันนี้คือล็อตแรกของทางร้านนะครับ ฟังเสียงนะครับ
Lima Project Support Upangan Music Remix.
Stranded, reaching out. I call your name, but you're not around. I need you, I need you, I need you right now. Yeah, I need you right now. So don't let me, don't let me, don't let me down. I think I'm losing my mind now. It's in my head, darling, I hope that you'll be here when I need you the most. So don't let me, don't let me, don't let me down. Don't let me down. Don't let me.